สวัสดีครับทุกคนนะครับมาพบกับโอ๊ตอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยโอ๊ตจะมาแนะนำคอนเทนต์เกี่ยวกับการดาวน์โหลดโปรแกรมที่ Sony ปล่อยมาเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งสามารถที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ยได้จัดการไฟล์วิดีโอของท่านเองเนี่ยได้อย่างมีระเบียบมากๆครับ นั่นก็คือเจ้า Catalyst Browse ครับ เอาล่ะนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ ติดตามพวกเราด้วยนะครับ มีคอนเทนต์อีกมากมายนะครับ รอให้ทุกท่านได้เข้ามาชมนะครับ เพื่อจะเป็นความรู้นะครับ สามารถที่จะใช้งานกล้อง Sony ต่อไปได้เลยจ้ะนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเราจะแนะนำโปรแกรมตัวใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า Catalyst Browse นะครับ สะกดว่ายังไงวะ
Catalyst Browse.
เนื่องจากตอนนี้เนี่ยความนิยมในเรื่องของการถ่ายวิดีโอเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากครับ Sony เองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับ ออกโปรแกรมออกมา 1 ตัวนะครับ ซึ่งให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถได้จัดการไฟล์ manage ไฟล์วิดีโอของคุณเองได้ง่ายๆครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยติดตั้งลงในคอมพิวเตอร์ของตัวท่านเองนะครับ วันนี้เนี่ยเจ้า Catalyst Browse เนี่ยโอ๊ตจะมาแนะนำการใช้งานแบบง่ายๆครับ ตั้งแต่ระดับเขาเรียกว่าตั้งแต่เริ่มต้นการดาวน์โหลดมันเลยนะครับ ว่าดาวน์โหลดได้ที่ไหน ดาวน์โหลดติดตั้งลงไปในคอมพิวเตอร์ยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ Import ไฟล์ Export ไฟล์ให้ดูนะครับ ในส่วนของตัวฟีเจอร์เล็กๆ น้อยๆ ที่มันสามารถทำงานด้วยกันได้ การใส่ Stabilizer นะครับในตัวของกล้องนั่นเองครับ หรือว่าในไฟล์ของวิดีโอนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกล้องรุ่นใหม่ๆของ Sony ไม่ว่าจะเป็น A7C นะครับ รวมไปถึง Alpha 7S รวมถึงกล้องรุ่นใหม่อย่าง FX6 นะครับ ที่เป็นตัว Pro Camera เนี่ย ก็สามารถที่จะทำงานตัว Stabilizer ตัวนี้เนี่ยได้ที่ไฟล์วิดีโอด้วยครับ ทีนี้เรามาดูประโยชน์ของเจ้า Catalyst Browse กันครับ ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับหนึ่งครับเจ้า Catalyst Browse เนี่ยก็สามารถที่จะจัดการไฟล์ระบบของพวกไฟล์มีเดียต่างๆ ที่เป็นวิดีโอเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายนะ ในไฟล์ของวิดีโอเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยเป็นระบบไหนเป็น format อะไร ถ่ายมาด้วยกี่ frame rate อะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถแสดงเป็น Metadata ได้หมดเลยครับ2นะครับสามารถเปิดไฟล์วิดีโอได้นะครับที่เป็น format กล้อง Sony ไม่ว่าจะเป็นระดับ Consumer หรือระดับ Pro ที่เป็น camcorder นะครับ สามารถเปิดไฟล์ได้นะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะเอาไปเปิดกับคอมรุ่นนู้นรุ่นนี้ไม่ได้นะ ขอแค่มีโปรแกรม Catalyst Browse ก็สามารถที่จะเปิดไฟล์ได้ 3 ครับสำหรับการใช้งานแล้วก็จะมีเครื่องมือในเรื่องของการเช็คสีต่างๆ รวมไปถึงการ grading สีแบบคร่าวๆระดับเริ่มต้นได้นะครับจากโปรแกรมนี้นี่คือแล้วก็สามารถที่จะใส่ตัว stabilizer นะครับหรือระบบกันสั่นในคลิปวิดีโอได้ ก็สามารถที่จะทำงานพวกนี้ได้นะครับ ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ก็เหมือนโปรแกรมตัดต่อทั่วไปนะครับ โอเคครับทุกท่านมาดูวิธีการติดตั้งระบบของ Catalyst Browse นะครับ ใน การทำงานของระบบ Windows กันนะครับ กด Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์หา Catalyst Browse ครับนะครับ ก็ง่ายๆครับ Catalyst Browse ก็ กำกับไว้นิดนึงครับ for Sony ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าดาวน์โหลดนะ มันก็จะขึ้นมาในเรื่องของเว็บไซต์นะครับ ตัวนี้อันแรกเลยก็สามารถที่จะกดเข้าไป กดเข้าไปเนี่ยมันจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Sony Creative Software นะครับ .com ก็ ดูในเรื่องของรายละเอียดของการดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เครื่องใครใช้ Windows ก็โหลดเป็นเวอร์ชัน Windows นะฮะ เครื่องใครใช้ Mac OS ก็ โหลดเป็นเวอร์ชัน Mac OS วิธีการเลือกง่ายๆครับ ดูตรง dropdown ด้านล่างนะครับ กดเข้ามาเนี่ยก็ สามารถเลือกภาษาใครถนัดภาษาไหนนะ แล้วก็เลือกได้นะ ส่วนผมก็ มาไม่มีภาษาไทยนะ ก็จะมีภาษาอังกฤษนะครับ เป็นระบบ Windows นะครับ เวอร์ชัน2001 2020 นะครับ.1นะครับ ประมาณ 420 เมกโดยประมาณ นะครับ ถ้าใครใช้ Mac OS ก็อย่าลืมนะคลิกเป็นเวอร์ชัน Mac OS นะครับ ก็ดาวน์โหลดที่เป็นเวอร์ชันใหม่แล้วกันเนาะ นะครับ อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ทีนี้กดดาวน์โหลดเนี่ย ตัวของ Sony Creative Software ก็จะส่งในส่วนของ EXE ครับ หรือว่าตัว Uninstall นะครับ ตัว install ลงมาที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ นี่ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นครับ ไม่ถึง 1 นาที นะครับ ก็ ตัว install เนี่ย มา ที่เครื่องเราเรียบร้อย อ่ะ มาดู show in folder นะครับ อ่ะ อยู่นี่แล้วเรียบร้อยนะครับ Catalyst Browse นะครับ 2020.1 นะครับ กดเข้าไปเลย ดับเบิลคลิกครับ เอาละนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งง่ายๆครับ รู้สึกว่าก็จะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ กด next นะครับ แล้วก็ ลองดูครับว่าเราจะเอาแพ็กเกจอะไรบ้างนะครับ ตอนแรกเนี่ยทาง Catalyst เนี่ยก็ จะ แจ้งมาว่ามีตัว Catalyst Browse แล้วก็ Catalyst ที่เป็น Prepare มาให้ด้วยนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกอันไหนผมเลือกทั้งสองอันจริงๆแล้วเนี่ย Prepare ก็ไม่ที่ผมลองดูเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจาก Catalyst Browse เท่าไหร่นะ แต่ว่า Prepare จะมีให้เสียเงินด้วยนะครับ ถ้าเสียเงินเนี่ยน่าจะมีในส่วนของการตัดต่อให้ด้วยนะครับผมก็หนักเครื่องเปล่าๆนะ ผมว่าเอาแค่ browse อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ให้เขา create shortcut ใน desktop ให้ด้วยนะครับ install ไปเลยใครจะเรียก Catalyst หรือ Catalyst ก็ได้นะ ลองดูนะครับ วิธีเรียกที่ถูกต้องเมื่อกี้เรากด Google ให้ทุกคนได้ดูแล้วเนาะก็ประมาณนี้แต่ผมจะถนัดเรียก Catalyst นะครับก็ finish เรียบร้อยครับ จบในการ install โปรแกรมนะครับ ทีนี้เราก็มาดูในหน้า Windows ของเราเนี่ย ก็จะขึ้นมาครับ ตัวลูกตาสีม่วงตัวนี้นี่เองนะครับ กดดับเบิลคลิกเข้าไปครับโปรแกรมนะครับโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นของ Sony นะ มีโลโก้ Sony ให้ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ ดู friendly มากๆนะครับ แล้วก็จะ track ในส่วนของวิดีโอที่มีอยู่ในคอมพิวเตอร์เราให้อัตโนมัติเลยนะครับ รวมไปถึงโฟลเดอร์ที่จะเป็นตัวแสดง display ตั้งแต่เปิดโปรแกรมตัวนี้มาเนี่ย ก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ที่เป็นวิดีโอนะครับ แล้วโฟลเดอร์ที่เป็นภาพนิ่งเนี่ยจะไม่มีนะสังเกตนะครับ จะมีโฟลเดอร์ที่เป็นวิดีโออย่างเดียวนะครับ แล้วก็แสดงในเรื่องของไฟล์วิดีโอให้เราเห็นนะครับ นี่คือข้อดีของมันอย่างแรกก็คือเวลาที่เรากดคลิกไปที่วิดีโอตัวไหนก็ตามนะที่มีอยู่นะมันก็แสดงในเรื่องของตัว Detail Data ทั้งหมดเลยนะครับ media ทั้งหมดเนี่ยที่แสดงออกมาไม่ว่าจะเป็นภาพและเสียงจะมีแสดงผลหมดครับว่าเราใช้ frame rate เท่าไหร่ ค่าตั้งกล้อง ค่าเซตกล้องระยะเลนส์ที่ใช้ วันที่ที่ใช้วันที่ที่ record ระยะเวลามีบอกทุกอย่างครับเป็น Data หมดเลยนะครับ นี่คือจุดเด่นของตัวโปรแกรมตัวนี้นะฮะทุกอย่างนี่คือตัวข้อมูลที่มีอยู่ในวิดีโอของเรา รวมไปถึงระบบเขาเรียกว่าไงกันสั่นครับ ถ้ากล้องรุ่นใหม่ๆของ Sony เนี่ย ในปี 2019 ที่มีการบันทึก Metadata เข้าไปในตัวไฟล์วิดีโอเนี่ย มันก็จะมีตัวไอคอนกันสั่นมาให้เราเขาเรียกว่าได้ปรับจูนกันด้วย แต่ถ้าวิดีโอตัวไหน ที่ไม่ได้มีการบันทึก Metadata เนี่ยก็จะไม่มีไอคอนตัวนี้นะครับในไอคอนจะสังเกตง่ายๆ จะเป็นรูปแหนมเตยและจะเป็นรูปการขยับนะครับ ขึ้นมาที่ตัวไฟล์วิดีโอนะฮะ วิดีโอกล้องที่สามารถบันทึก Metadata ได้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ ZV-1 นะครับ Alpha 7C Alpha 7S Mark III นะคร่าวๆก็จะประมาณนี้รวมถึงกล้อง Professional รุ่นใหม่ด้วยนะครับ อย่างตัว FS6 นะครับ ที่เป็นกล้อง Camcorder Pro นะครับ ก็สามารถที่จะ บันทึก Metadata ได้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูครับว่ามันทำอะไรกันได้บ้างนะครับเราก็คลิกที่ไฟล์วิดีโอได้เลยนะครับ แล้วกด View ครับ หรือ double click ก็ได้นะครับ ทีนี้ double click มาเนี่ย มันจะเข้ามาในโหมดของตัว Login นะครับ ตัว Login กับ Adjust Color นะครับ เดี๋ยวให้ดูตัว Login ก่อนนะครับ Login นะครับ อยู่ที่แถบบาร์ด้านล่างเนาะ นะครับ Login เนี่ยก็จะแสดงในส่วนของ detail ต่างๆ เมื่อกี้ได้พูดไปนะ ในส่วนของตัว Media แล้วก็ Audio นะครับ รวมไปถึง Device นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ถ่าย แล้วก็ Metadata ต่างๆ เนี่ย มันจะบอกหมดเลยครับว่าเรามี คลิปวิดีโอนี้เนี่ย มี detail ทุกอย่างอะไรบ้างใช้ ISO เท่าไหร่ Speed Shutter Codec อะไรระบบเสียงแบบไหน คือเป็นความละเอียดที่ละเอียดยิบมากๆนะครับ ที่ มันถอดรหัสออกมาให้นะครับ แต่เราก็คงได้แค่ดูเฉยๆนะครับ สุดท้ายเนี่ยการปรับและ adjust เนี่ยมาดูที่ color นะครับ adjust color adjust color เนี่ยสิ่งที่จะปรับได้ก็คือมี waveform histogram แล้วก็ vectorscope นะครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นตัว tone curve นะครับ ผมก็อาจจะไม่ได้ปรับอะไรมากครับ มันจะมีตัวอย่างคลิปที่อยู่ในหน้าจอนะ ด้านซ้ายก็จะเป็น original ด้านขวาก็คือปรับ เป็นคลิปที่เราปรับแล้วนะผมลองดูในเรื่องของการดึง tone curve ดูผมดึง contrast มานิดนึง เพิ่ม ไฮไลท์อีกหน่อยนึงนะครับ ตรงกลางอาจจะไม่ได้ไปกดอะไรมากนะครับ ยืนอยู่ในระดับปกตินะครับ ความสว่างคงไม่ได้เพิ่ม เพิ่ม contrast ครับ เล็กน้อยนะฮะ contrast saturation อ่ะสีขึ้นมานิดนึงนะให้หน้าอมชมพู เลื่อนดูได้นะครับ ว่าเราพอใจไหม นะครับ เอาละประมาณนี้แล้วกันนะ หน้าน้องขาวไปนิดนึง อาจจะลด อันนี้ส่วนมืด อันนี้ลดส่วนสว่างนะครับ ลดส่วนสว่าง ปรับจูนไปครับ ลองดูนะครับ ประมาณนี้ เพิ่ม grain ไม่เอาลด grain มาลงมานิดนึง เอาล่ะ ผมถือว่าผมพอใจกับสีผมประมาณนี้ละ สีจะเข้มขึ้นมานิดนึง นะครับ แดดค่อยเหลืองหน่อย โอเค ทีนี้เรียบร้อยแล้วครับ เรายังไม่ได้ save โอ้น้องหน้าแดง ทีนี้น้องหน้าแดงเนี่ยอาจจะลด contrast มานิดหนึ่ง มันจูนเป็นส่วนไม่ได้นะครับ จูนเป็นส่วนไม่ได้ แดงนิดเดียวไม่เป็นไร ถือว่ามีน้ำมีนวลไม่ถึงกับแดงมากนะครับ ก็ ต่อไป จะ save เลยก็ได้นะครับ แต่ผมจะทำ stabilizer ต่อนะครับ กดซ้ายล่างนะครับ ว่าตัวนี้มีตัว metadata อยู่แล้วนะ สังเกตจากโลโก้นะครับ มันก็สามารถที่จะทำตัว stabilizer ได้ เวลาขยายใหญ่ขึ้นเนี่ย นะครับ โอเค ทีนี้ตัวของ Catalyst Browse เนี่ยเขาจะมีการปรับ auto ให้เรานะครับ ซึ่งเราก็ ถ้าเราโอเคกับการปรับ auto ก็สามารถที่จะ Export ออกมาได้เลยนะครับ แต่ว่าผมสามารถที่จะปรับ manual เองได้นะ ตอนนี้เนี่ยมัน ทาง Catalyst Browse เนี่ยปรับให้ผมประมาณ 40% นะครับ crop มาประมาณ 40% ก็ ผมขอปรับสักประมาณ นี้ 80ประมาณนี้ครับ 79.9 ครับ 80 ไปเลย หรือว่าจะพิมพ์มาก็ได้นะ 80% ประมาณนี้ ผมว่ากำลังสวย นะครับก็ลองเล่นดู ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่านิ่งขึ้นนะฮะเอาล่ะทีนี้ผมพอใจคลิปที่ได้แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวขอหยุดในส่วนสวยๆหน่อยแล้วกัน ประมาณนี้ ผมถือว่าผมพอใจในคลิปที่ผมได้แล้วนะครับ สีดีแล้วก็กันสั่นโอเคเยี่ยมนะครับ ก็ที่เหลือก็ deliver ออกครับ ก็คือกด ตัว export ออกเลย นี้ export ออกนะครับ ก็กำหนด ในส่วนของปลายทางได้ว่าจะ export ไปที่ไหนครับ ผมก็ export ไปในส่วนโหมดวิดีโอนะ แล้วก็ เขาเรียกว่าตัว Color Space เนี่ย Output จะออกมาเป็นแบบไหนเนี่ยสามารถเลือกได้หมดเลย ผมก็คงไม่ได้ปรับอะไรมาก เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคลิปที่ผมทำคลิปนี้เนี่ยผมก็เอาไป ตัดต่ออีกทีหนึ่งในโปรแกรม Third Party ทั่วไปนะ อย่างเช่นพวก Final Cut Pro นะครับ DaVinci Resolve เอาไปตัดต่อ เพิ่มนะครับ เพราะว่าตัว Catalyst Browse เนี่ยไม่สามารถตัดต่อ ทำ trim cut in cut out ได้นะ ก็ ต้อง Export ออกมาเป็นทั้งก้อนอย่างเงี้ยครับ เหมือนเราไปมาจัดการไฟล์ใดไฟล์หนึ่งเท่านั้นเองนะฮะ ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก ผมก็ Export เลยครับ แล้วก็ให้ keep ในส่วนของ Original ไว้ นี้กดแล้วเรียบร้อยครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ สังเกตถ้าใครไม่ได้สังเกตเนี่ย ด้านบนก็จะมีตัวเขาดาวอยู่ด้านบนนะ ก็จะบอกว่า วิดีโอเนี้ยจะ rendering กี่ชั่วโมงนะครับ ก็ ไม่ถึงชั่วโมงหรอกนะ มันแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ คลิปมันคลิปสั้นๆ ไม่ถึง1นาทีนะครับ ก็ อยู่ประมาณ 1-2 นาทีเท่านั้นเองครับ ก็รอแป๊บหนึ่งก็ทำสามารถจัดการไฟล์1ไฟล์ได้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ทีนี้ก็ลองไปทำดูนะครับ ใครอยู่ ผมคิดว่ามันง่ายสำหรับมือใหม่เนี่ย เมื่อกี้ที่ผมพูดมาเนี่ย ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองก็สามารถที่จะทำ คลิปได้แล้วนะครับ แล้วก็โปรแกรมดาวน์โหลดมาไม่ซับซ้อนนะครับ กินทรัพยากรเครื่องไม่เยอะ ที่สำคัญง่ายด้วยครับ ไม่ได้มีเมนูอะไรมากมาย อย่าลืมครับตัวของCatalyst Browse เนี่ยก็สามารถที่จะ support ไฟล์ของ Sony ทั้งหมดได้เลยนะครับ ทุก format แล้วก็ ทุกกล้องด้วยนะครับ รวมไปถึงกล้องระดับ Professional อย่างพวก FX6 ได้ด้วยนะ ที่เป็นรุ่นใหม่ นะครับ แล้วก็ ทำอะไรได้บ้างนะ จุดเด่นของมันก็ในส่วนของ Catalyst Browse ก็คือสามารถดูพวกไฟล์ Data ไฟล์ได้นะครับ รายละเอียดของไฟล์ นะครับ ปรับแต่งสีนะครับ ปรับแต่งสีวิดีโอได้ในระดับหนึ่งระดับเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ ตัวใส่ระบบกันสั่นได้นะครับ ที่เป็น Stabilizer นะครับ ตัว Stabilizer จะใส่ได้เฉพาะกล้องรุ่นใหม่เท่านั้นนะ อย่างเช่น ZV-1 Alpha 7C นะครับ รวมถึง Alpha 7S Mark III นะครับ แล้วก็ตัว FX6 นะครับ พวกกล้องรุ่นใหม่ๆ โอเค เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแถบสีเขียวตรงนี้นะครับ ด้านบน เราก็ไปดู ทางต้นฉบับ ที่เรา ได้เซฟไว้นะครับ นี่ไฟล์วิดีโอก็มาแล้วนะครับ ก็ ลองคลิกดู เอาละนี่คือเรียบร้อยครับ final แล้ว นะครับ พร้อมใส่ระบบกันสั่นเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถที่จะนำไฟล์ตัวนี้เนี่ยไปทำการตัดต่อต่อไปได้นะครับ หวังว่าคงไม่ยากนะครับ แล้ว มีคลิปอะไรดีๆ รอบหน้าเดี๋ยวจะมาแนะนำให้ครับ ส่วนวันนี้ขอบคุณมากครับ โอเค จบไปแล้วนะครับกับการแนะนำแอปพลิเคชันที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ตัวใหม่ของ Sony นะครับ นั่นก็คือตัว Catalyst Browse นะครับ ก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งทาง Mac หรือว่า Windows นะครับ ก็สามารถที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ยได้จัดการไฟล์นะครับ manage ไฟล์ได้ดีขึ้นกว่าเดิมครับ รวมถึงการจัดในเรื่องของใส่ stabilizer ในตัวไฟล์วิดีโอด้วยนะครับ ยังไงคอนเทนต์หน้าเนี่ยฝากติดตามด้วยนะครับ ท่านที่ดูอยู่เนี่ยอยากให้เราใช้อยากให้เราทำคอนเทนต์ตัวไหนเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ทางทีมงานเนี่ยก็จะจัดการ ทำคอนเทนต์ให้ทุกท่านได้เรียนรู้กันนะครับ แล้วก็พัฒนาเรียนรู้ไปกับพวกเรานะครับ ทีมงาน Sony Digital Camera School นะครับ ก็ยังไงก็ตามครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ติดตาม อย่าลืมฝากกดกระดิ่ง Subscribe ของเรากดติดตามด้วยเนาะนะครับ ดูคอนเทนต์อื่นๆของทางทีมงาน Sony Thai ด้วยนะครับ ใน Channel YouTube นะครับ แล้วก็ Sony Digital Camera Thailand นะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยครับขอลาไปก่อน สวัสดีครับ